ครับสวัสดีแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับ วันนี้พี่ตู่เข้าตลาดเจอปลากระพงสดๆเลยนึกขึ้นมาได้ว่าอยากทำเมนูนี้ก็คืออยากจะมาทำเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาพร้อมกับยำมะม่วงแสนอร่อยของพี่ตู่นะครับ คนที่อยากจะทำเองเมนูนี้เข้ามาลองทำเราจะทำปลากระพงทอดน้ำปลาที่กรอบนอกนุ่มในทำยังไงทำแล้วหนังปลามันไม่หลุดติดกระทะทำยังไงยำมะม่วงทำให้อร่อยทำยังไงสามอย่างนี้พวกเราไปดูเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาของพี่ตู่ในรายการตู่มัชฟันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าครัวแล้วทำเมนูนี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ ไปดูพี่ตู่ทำปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วลองไปทำเองอยู่ที่บ้านนะครับ อ่ะวันนี้พี่ตู่ทำเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ อันนี้ล้างปลา อันนี้ต้องแล่ให้มันเป็นแบบนี้ ถ้าไปตลาดก็ให้เขาแล่อย่างนี้ให้เลยก่อนก็ได้นะครับแล้วกลับมาล้าง วิธีล้างของพี่ตู่ก็ไม่ยากอะไร อันดับแรกก็คือ จำได้ไหมเกลือ เห็นไหมครับ เกลือ เอาเกลือมาโรยไป ล้างเกลือนะครับ แล้วก็เกลืออีก วันนี้ใช้สองตัว ทอดให้ดูนะ นี่ ล้างเกลือ แช่เกลือไว้ นี่ เวลาจะทอดปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยให้ให้อร่อยเราก็คลี่ปลาแบบ เป็นแบบแบนๆอย่างนี้นะครับ ให้ตลาดเขาทำให้นะครับแบบนี้แล้วเราก็โรยเกลือล้างไป ครับนี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายของมันเพื่อให้ปลามันไม่เหม็นเลยก็คือ น้ำส้มสายชูจำได้ไหมเออ เออวิธีเนี่ยเทลงไป ล้างปลานะครับเอาน้ำออกไปหน่อย แล้วเราก็ เนี่ยมีเกลือแล้วก็มีน้ำส้มนะครับราดน้ำส้มไป แค่นี้ อ่ะ เปิดน้ำหน่อยแล้วนะคะ เอาละ น่าทานไหมครับดูนี่ ล้างปลาให้สะอาดอ่าเอาครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาพักนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ขึ้นมาพักโอเคครับ เสร็จแล้วก็ซับน้ำนะครับเนี่ยซับน้ำพี่ตู่เคยบอกวิธีที่จะทำให้มันไม่กระเด็นแล้วก็ซับน้ำอ่ะที่สู้ซับมัน นะครับซับให้แห้งเดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับเนี่ย เทคนิคง่ายๆเมื่อกี้อาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็ทีนี้ก็โรยแป้งนะครับเนี่ยจำไว้เนี่ยโรยแป้งอันนี้ตู่ใช้แป้งมันนะครับอาบน้ำเช็ดตัวโรยแป้งเออทำปลาให้อร่อยต้องทำอย่างนี้นะโรยแป้งนะครับโรยแป้ง ให้มันเข้ากันนะครับ ทาแป้งนะครับ วิธีเช็คไม่ต้องใช้ที่วัดอุณหภูมินะครับพอไม้มันเดือดขึ้นมา เราก็ทอดปลานะครับดูพี่ตู่ต่อไป ได้แล้วครับ อืม เอาละ เห็นไหมครับฟองขึ้นละเราก็ปลาลงได้นะครับเนี่ย แล้วเนี่ยเอาหัวลงไปก่อนนะครับวิธีทอดปลา ปลาทั้งตัว นี่เออเช็คแล้วอุณหภูมิมันได้แล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งลงไปเลยนะครับค่อยๆลง ใจต้องถึงหน่อยนะครับเวลาปลาลงเนี่ย ถ้าทำถ้าทำลำบากก็เดี๋ยวพี่ตู่ทำให้ทานเองนะครับเนี่ยไปนะครับ โอเค นี่ จับปลาอาบน้ำ ค่อยๆลงนะครับปลา นี่ครับ ต้องระวังนะครับ เอาละปล่อยปลาแล้วนะครับปล่อยปลาอันนี้ขั้นตอนปล่อยปลาพี่ตู่ปล่อยปลาแล้ว ปล่อยปลานะคะทอดปลา โอเคให้ปลาจมน้ำก่อน นี่ปลาจมน้ำไป ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ อย่าระวังไฟปลาไหม้ด้วยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ พี่ตู่จะเอาปลาขึ้นนะครับ ดูนะครับ ตักปลาขึ้นก่อนนะครับ เอาครับมาทำยำมะม่วงกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็มีนี่ถ้วยเปล่าๆนี่ก่อน ใช้พริกก่อนนะครับ ใช้พริกลงไป แล้วก็ หอมแดง พริกที่เราซอยแล้วนะครับพริกขี้หนูแล้วก็หอมแดง เอาลงไปเคลียร์ก่อน ชอบหมดก็ใส่ได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้แค่นี้ก่อน เอามาเพิ่มอีกหน่อยนี่เคล้ากันก่อนนะครับ น้ำยำของพี่ตู่ก็จะหน้าตาอย่างนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไร ไอ้ น้ำถ้วยนี้ก็คือพี่ที่บอกแล้วคือมีน้ำเปล่า น้ำตาล น้ำปลา เอาไปเคี่ยวนะครับ เอามาประมาณนี้แล้วเราก็มาเติมก่อน อันนี้พี่รสชาติของพี่ใกล้เคียงละ เดี๋ยวใครเดี๋ยวเสร็จแล้วถ้ามันอ่อนไปหรือ รสชาติ อ่อนอะไรไปก็จะเติมนู่นเลยครับ ที่พี่เอามาน้ำปลากับน้ำตาลนะครับ ตอนนี้เราใช้น้ำ ที่พี่ปรุงรสไว้ละนะครับสำหรับทำน้ำยำ ใส่ไปก่อนนะครับนี่ อันนี้ นะครับ มะนาวเนี่ยให้มาบีบตอนหลังจากเนี่ยเราทำเครื่องยำแล้วก็บีบมะนาวไปนะครับ เปรี้ยวตามที่ชอบเลยนี่มะนาวให้บีบแบบนี้นะครับ บีบอย่าบีบมะนาวมะนาวสูงๆอย่าบีบจนติดเปลือกนะครับ เพราะมันจะขม ก็ฝากคนที่ทำด้วยนะครับนี่บีบมะนาวแบบเนี้ยบีบสูงๆหน่อย ถ้าบีบแรงๆเนี่ยไอ้ความ ที่เป็นเปลือกที่มันขมเนี่ยมันจะลงไปในนี้ด้วย ไม่ต้องแรงมากอย่าไปเสียดายมันนะครับ เสียดายเมื่อไหร่ น้ำยำของเราก็จะไม่อร่อยนะครับเนี่ยให้มันตึงๆมืออย่างที่พี่สุกำลังทำ ประมาณนี้บีบไปเรื่อยๆก่อน มะม่วงใส่ที่หลังคลุกเอานะครับ อืม เดี๋ยวพี่ก็เอามาคลุกก่อนอย่างนี้ อันนี้คือทำน้ำยำอ่ะรสมันอ่อนไปพี่ตู่ก็จะเติมน้ำปลา นี่น้ำปลา น้ำปลาเข้มๆเลย น้ำตาลอีกหน่อย น้ำตาลจริงๆนะครับ เอาละรสมันจะกลมกล่อมพอดี บวกกับมะนาว ก็จะบีบเพิ่มไป อันนี้ต้องกล่าวเองนะครับใครชอบรสไหนก็เอาตามนั้น ส่วนนี้พี่ก็จะใส่ไปให้ครบ แล้วก็หอมแดงเติมมาอีกอ่าเห็นไหมก็ใส่จนหมดจนได้เห็นไหมครับ พริกก็ ใส่เพิ่มมาได้อีกนะครับ อืม ใกล้พอดีละ สุดท้าย แต่ไม่สุดท้ายสุดก็คือเอามะม่วงนะครับลงไปยำปึ๊บอย่างนี้ มะม่วงใส่ที่หลังเลยนะ อืม เห็นไหมมันจะมีหลายเส้นนะคะ เนี่ยหลายเส้นแล้วก็เคล้า อ่ะ อ่ะคลุกกันก่อนนะครับนี่นี่คลุกกันแบบนี้ใครไม่อยากกินส้มตำเนี่ยยำมะม่วงก็กินแทนส้มตำได้นะครับ ใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ นี่ ยำมะม่วงนะครับนี่ หน้าตาแบบนี้ครับ เก็บไว้ทำแทนส้มตำก็ได้นะเนี่ย รสชาติพอดีแล้วครับเอาไปทานกับปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยเข้ากันที่สุดเลย นี่ครับตักเอามา แล้วก็ราดน้ำหน่อย อืม อร่อยสุดๆเลยค่ะขอบอกยืนยันความอร่อย ตักอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ มันจะมีความกรอบ แล้วก็ใช้มะม่วงที่ดิบหน่อยนะครับแล้วก็รสชาติมันพอมันยำไปแล้วเนี่ยมันก็จะอร่อยมากเลยครับ ยืนยัน เมนูโคตรอร่อยพี่ตู่อีกหนึ่งเมนูนะครับยำมะม่วงนะครับเนี่ยพอแล้วแค่นี้เสร็จเป็นอันเสร็จนะครับ ขอโรยพริกสักสองสามเม็ดได้ไหมครับ เพื่อความน่าน่ามองนี่แค่นี้เสร็จใครชอบเผ็ดก็เชิญเลยนะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ใส่หอมสักอีกสักหน่อยหนึ่ง รสชาติก็จะแซ่บหลายเด้อ ใครชอบแซ่บๆก็เมนูนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปทานกับปลากระพงทอดน้ำปลาที่กำลังทำอยู่นะครับหน้าตาแบบนี้ครับ ครับเสร็จแล้วครับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับทานคู่กับยำมะม่วงที่ทำให้ดูนะครับอ่ะนี่น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยไม่ใช่น้ำปลาทั่วไปนะครับน้ำปลาใส่มีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านะครับแล้วก็ให้มันมีส่วนผสมที่พอดีไม่ให้มันเค็มเกินไปนะครับแล้วเราก็มาราดกันอย่างนี้นะครับปลากระพงทอดน้ำปลาพี่ตู่ราดเลย ราดที่ปลานะครับราดอย่างนี้ ราดสักสองช้อนนะครับแค่นี้พอละ เสร็จแล้วครับเป็นอันเสร็จอ่ะลงมือทานกันนะ นี่กรอบกรอบทุกทั้งทั้งตัวเลยครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามพี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พี่ตู่ด้วยนะครับไม่ทานให้ดูนะครับวันนี้ เดี๋ยว มีคนอดใจไม่อยู่ โอเคครับ